สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพามาเที่ยวลพบุรีนะคะ ครั้งแรกของต้องใน อี พี สอง ค่ะ เราจะเดินลัดเลาะไปทางศาลจังหวัดลพบุรีนะคะ เพื่อที่จะไปบ้านวิชาเยนนะคะ หรือบ้านหลวงรับราชทูตนะคะ ตั้งอยู่ทางเหนือของวังนารายณ์ราชนิเวศ และวัดเสาธงทองนะคะ ทางตะวันตกใกล้กับวัดปืน และทางตะวันออกใกล้กับเทวสถานปางแขกค่ะ สร้างขึ้นราวพุทธศักราช สองพันยี่สิบแปด เพื่อใช้รับรองราชทูตชาวตะวันตกที่มาเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ต่อมาสมเด็จพระนารายณ์ได้พระราชทานที่พักอาศัยนี้ให้แก่เจ้าพระยาวิชาเยนนะคะ สมุหะชาวตะวันตกในราชสำนักสยาม บ้านรับราชทูตนะคะ ก็ตั้งราว สามร้อยสามสิบเจ็ด ปีมาแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี ประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเข้าด้วยนะคะ ราคา สิบ บาทค่ะทุกคน สามารถมาเยี่ยมชมโบราณสถานอายุ สามร้อยสามสิบเจ็ด ปี อยู่ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะออกมาด้านหน้า บ้าน รับราชทูตเพื่อมารอสองแถวนะคะทุกคน เพื่อที่จะไปปางสามยอดค่ะ โอเคค่ะ เราขึ้นมาที่รถสองแถวแล้วนะคะ นี่ค่ะ รถสองแถวก็จะผ่านปรางสามยอดค่ะทุกคน สวยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน สังเกตนะคะทุกคนก็จะมีลิงเยอะมากๆเลยนะคะ อยู่ที่พระปรางสามยอดค่ะ มาให้อาหารน้องลิงได้นะคะ ข้ามฝั่งมาก็จะเป็นวัดนครโกษานะคะ จะอยู่ติดริมทางรถไฟเลยนะคะ นี่คือวัดนครโกษาค่ะทุกคน เราก็จะมาเยี่ยมชมโบราณสถานที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้นะคะ เดี๋ยวต้องก็จะพาทุกคนมาดูบริเวณรอบๆวัดนครโกษาจังหวัดลพบุรีค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี สาม ค่ะทุกคน